ทักทายมื้อวันหยุดพี่น้องจ๋าดอกไม้งามๆมาฝากกันค่ะ ทักทายจากท้องทุ่งเจนีวาพี่น้องจ๋าทุ่งดอกไม้งามๆเลยเนาะค่ะเนาะทุ่งดอกหญ้าพี่น้องจ๋า ข้างท้องทุ่งเจนีวาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาดามแจ๋วมาเลาะทุ่งค่ะเบิ่งทุ่งดอกไม้งามๆค่ะ ดอกหญ้าที่เกิดขึ้นเองเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำไร่นำสวนชาวนาสวิตเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาออกกำลังกายกับพาพี่น้องมาเบิ่งนำพร้อมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ๋าดอกไม้งามๆดอกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ มาเลาะทุ่งนำกันจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งลมวอยวอยคิดฮอดบ้านเฮาค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ก็สวยงามคือกันพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะลมเย็นวอยๆพี่น้อง25องศาค่ะวันนี้บ่ร้อนแรงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วค่ะท้องทุ่งเจนีวาพี่น้องมาดามแจ๋วพาพี่น้องมาเลาะค่ะเบิงชนบทเจนีวานำกันมื้อนี้พามาเบิงดอกไม้ค่ะ ดอกหญ้าพี่น้องสวยอีหลีค่ะมาดามแจ๋วบ่อยากเก็บไว้ผู้เดียวเอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าค่ะตามมาเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋าตามมาค่ะ สวยๆค่ะ ค่ะพี่น้องทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกหญ้าพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีค่ะ สวยงามละล้านตาบ่ในบานเบิดเด้อพี่น้องถ้าบานนี่สิสีม่วงเต็มไปเบิดเลยค่ะเบิ่งพี่น้อง ค่ะ อ่อนซ้อนนะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะ เต็มเลยค่ะ สวยงามดอกเพิ่นก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็สิ ประเทศสวิตเขาเจ้าก็สิปลูกไว้ เลี้ยงผึ้งนะพี่น้องค่ะ ตัวผึ้งก็สิมากินแบบนี้เนาะค่ะเฮ็ดเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ชาวนาสวิตเพิ่นก็สิปล่อยไว้แบบนี้เนาะค่ะ เห็นบ่คะ สวยงามพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง ดอกไม้ดอกตอก บรรยากาศท้องทุ่งสวิตสวยๆงามๆสุดลูกหูลูกตาเด้อพี่น้องนี่บ่แม่น น้อยๆเด้อค่ะเบิ่งค่ะ มาดามแจ๋วพยายามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นแบบนี้เนาะค่ะ เป็นคือดอก บานไม่รู้โรยน่ะพี่น้องแบบประมาณเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะงามสุดลูกหูลูกตาค่ะพี่น้องทางพู้นอีก เนาะสะท้อนแสงจักหน่อย สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวโพดกำลังงามๆเขียวๆเลยพี่น้องจ๋า ค่ะสุดลูกหูลูกตาคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็ปลูกไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เด้อพี่น้องเด้อข้าวโพด เอาฝักมันเป็นทำหัวอาหารเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สุดลูกหูลูกตาคือกันพี่น้องจ๋า ข้าวบาเล่บางหม่องก็บ่ทันได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ก็เป็นข้าวบาเล่ของชาวนาสวิสที่เพิ่นบ่ทันได้ตัดเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เก็บเกี่ยวพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ หน้าฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว บางหม่องเพิ่นก็เก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บางหม่องก็บ่ทันได้เก็บเกี่ยวค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ บรรยากาศงามๆเลยค่ะ นี่เบิ่งข้าวบาเล่ชัดๆพี่น้องจ๋า แห้งแล้ว ฮอดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ งามเลยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆมาฝากพี่ตอนน้องกันค่ะมื้อนี้ พี่น้องเห็นอีกาบ่คะ ดำๆอะพี่น้องอยู่นำพื้นน่ะค่ะ แม่นทั้งเบิดเลยเด้ออีกานี่ค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นหากินเห็นบ่คะ นี่ค่ะ อันนี้จากบ้านนอกบ้านนาบ้านเฮาแหละมาอยู่สวิสนี่แหละพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง หลายค่ะพี่น้อง เสียงฮ้องดังเลยค่ะ อันน่ะบินว่อนอยู่ก็มีค่ะพี่น้อง เต็มเบิดเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ อีกาบ้านเฮาน่ะพี่น้อง เพิ่นหนีมาอยู่สวิสเด้อ สงสัยมานำมาดามแจ๋วพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ เต็มหนึ่งค่ะ แม่นเบิดอีหลีค่ะพี่น้อง อีกาเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเสียงพี่น้อง หนีมาอยู่สวิสนำมาดามแจ๋วพี่น้อง บินเซินอยู่ก็มี เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งค่ะ แม่นเบิด